กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 ค่ะ ได้มีการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรเกษตรกรรมระยะสั้น ให้กับเรื่องของทหารกองประจำการที่จะปลดประจำการ และมีความสนใจในเรื่องของอาชีพเกษตรกรค่ะ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ ได้จัดโครงการฝึกอบรมวิชาชีพหลักสูตรเกษตรกรรมระยะสั้น หลักสูตรการเพาะงอกต้นอ่อน ให้กับทหารกองประจำการที่จะปลดประจำการ และมีความสนใจในอาชีพเกษตรทั้งสิ้น 84 นายค่ะ เพื่อเป็นการฝึกทักษะให้กับทหารกองประจำการที่จะปลดประจำการ และเป็นแนวทางหรือว่าทางเลือกในการประกอบอาชีพ รวมถึงเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนค่ะสามารถสร้างงานสร้างอาชีพ และมีรายได้ อีกทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สร้างชื่อเสียง ระหว่างวิทยาลัยกับชุมชน โดยการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะ ใช้เวลาทั้งสิ้น 6 ชั่วโมงค่ะ มีการฝึกอบรมทั้งในทฤษฎีและภาคการปฏิบัติจริง โดยมีพันเอกธนวัฒน์สายสกุลรัตน์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม และมีนางประนอมอาจหาร ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่กล่าวรายงานที่ห้องอบรมกองร้อยสนับสนุนการรบ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ